สวัสดีครับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปของดาวที่จะกำลังจะเดินนะในปี 2568 เดี๋ยวจะแบ่งออกเป็น2คลิปนะครับเพราะถ้าคลิปเดียวมันจะยาวเกินไปเพราะว่าในปี 2568 นะครับจะมีการเดินดาวของดาวใหญ่ๆเนี่ยนะค่อนข้างที่จะเดินแบบ ถี่นิดหนึ่งนะถ้าการเดินถี่เนี่ยแสดงว่ามันต้องเดินไม่ปกติแน่นอนนะครับอย่างดาวพระพฤหัสเนี่ยนะครับปกติจะเดิน1ครั้งใช่ไหมคือ1ปีเปลี่ยนช่องราศีทีหนึ่งแต่ในปี 2568 นี่นะครับเดินถึง3ครั้งโอ้โหพระฤหัสนะเดินถึง3ครั้งเลยนะครับดาวพระเสาร์เองนะปกติ2ปีครึ่งนะครับเปลี่ยน1ราศีเปลี่ยน1ช่องราศีแต่ในช่วงจังหวะของปี 2568 นะครับพระฤหัสเองก็ย้าย2ครั้งนะ พระราหูเองนะครับพระราหูย้ายครั้งเดียวนะก็คือปกติจะย้าย1ปีครึ่ง1ครั้งนะปี68ก็ย้ายครั้งเดียวนะครับแต่จะไม่มีผลร่วมกันไงนะร่วมกับทั้งทางดาวพระพฤหัสร่วมกับทั้งทางดาว พระเสาร์นะก็จะทวีความรุนแรงอะไรหลายๆอย่างนะครับให้เกิดขึ้นนะครับดวงใครที่ได้รับผลกระทบจากการทวีความรุนแรงนะครับไปในทางบวกก็จะรวยเลยนะถ้าดวงใครมีผลกระทบในแง่ลบนี่ก็แบบว่าจะหนักเลยนะ ดวงราศีไหนจะเป็นอย่างไรนะครับมารับชมรับฟังกันในคลิปปี68ได้เลยครับ บังเอิญว่าช่วงที่ผ่านมานะผมได้มีโอกาสนะเดินทางไปทำบุญทางภาคอีสานนะหลายวัดนะประมาณ12ที่ซึ่งหลายๆที่ที่ไปมาเนี่ยนะครับก็เจอแต่พระอริยสงฆ์พระดีๆนะครับหลายรูปแต่มีหนึ่งในพระอริยสงฆ์นะที่อยากจะแนะนำให้ทุกๆคนนะครับลองไปร่วมบุญกับท่านดูนั่นก็คือหลวงปู่จือวัดเขาตาเงาะอุดมพรนะครับทำเกี่ยวกับเรื่องน้ำนะท่านทำเกี่ยวกับเขื่อนนะสร้างเขื่อนหลายๆอย่างนะครับให้ประชาชนให้คนหลายๆพื้นที่นะครับตอนนี้ก็สร้างไป33เขื่อนและใครอยากจะทำบุญร่วมกับพระอริยสงฆ์ดีๆนะครับเพื่อสร้างเสริมหนุนดวงให้กับตัวเองมั่งมีมีกินมีใช้นะเพราะทำเกี่ยวกับน้ำเขาบอกว่าจะได้เป็นเศรษฐีนะดังนั้นถ้าใครอยากจะไปร่วมบุญนะครับหนุนดวงให้ตัวเองก็เชิญได้นะครับทำบุญกับท่านวัดเขาตาเงาะอุดมพรหลวงปู่จือชัยภูมิครับจะยากดีจะมีจนนะครับได้เข้าพบถึงท่านง่ายนะท่านเมตตาในทุกระดับชนชั้นนะครับได้ฟังธรรมได้รับบุญได้รับพรดีๆจากท่านบริบูรณ์แน่นอนครับลัคนาราศีพฤษภทุกคนทุกท่านนะครับดาวในปี 2568 นะค่อนข้างที่จะเดินหลายระลอกนิดหนึ่งนะครับพอเขาเดินหลายๆครั้งหลายระลอกจังหวะถี่ๆแบบนี้นะครับจะมีผลกระทบนะทั้งแง่ดีแง่ลบนะครับให้กับเรือนชะตาทุกๆคนแหละแต่มองว่าชาวพฤษภเองเนี่ยนะครับ จะมีข้อดีมากกว่านิดหนึ่งนั่นเองนะ ดูอย่างดาวมฤตยูนะ มฤตยูเนี่ยทับลัคนะเรือนชะตาและอยู่ไปแบบนี้7ปีเต็ม ในช่วงจังหวะของปี 2568 นะสักประมาณช่วง มกรากุมภามีนาเมษาเอา4เดือนนี้นะ ช่วงจังหวะ4เดือนนี้เนี่ยนะครับ ก็เรียกได้ว่านะครับใครที่จะติดต่อธุรกิจกับต่างประเทศอันนี้ทำดีจะไปเรียนต่อจะไปศึกษาต่อกับต่างประเทศอันนี้ทำดีนะเพราะว่าทางพระรหัสเองก็อยู่ทับลัคเรือนชะตาด้วย จะคิดค้นนะครับจะทำวิจัยนะครับจะ มีการประดิษฐ์หรือว่าคิดค้นสิ่งใหม่ๆนะเขียนรายงานทำอะไรก็ตามแต่นะครับที่ยาก ยากเนี่ยพฤษภจะได้ทำนะแล้วทำดีทำสำเร็จด้วยนั่นเองนะ เช่นเดียวกันนะในช่วงจังหวะเหล่านี้เนี่ยนะครับ เรานะครับพฤษภเองก็จะพบแพทย์ดีพบหมอดีกินยารักษาดีนะอย่างบางคนมีโรคประจำตัวนะฮะโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเนี่ยนะมันก็จะไม่สามารถที่จะมาทำลายนะชาวพฤษภได้เพราะว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดาวเขาเอื้อมกันนะทำให้เจอแบบแพทย์ดีหมอดีหมอเก่งหมอเชี่ยวชาญหมอเฉพาะทางอะไรก็ตามแต่นะครับมารักษาโรคภัยไข้เจ็บที่ร้ายๆอยู่นั่นนะครับให้กับร้ายกลายเป็นดีนะให้ลัคนาราศีพฤษภนั้นฟื้นตัวนะฮะตลอดทั้งปี 2568 ได้เลยนะแถมยังในส่วนของดาวเจ้าเรือนนะดาวพระศุกร์เองเนี่ยนะครับก็ค่อนข้างที่จะเดินดีไปข้างหน้านะในหลายๆช่วงในหลายๆจังหวะนะดูแนวโน้มแล้วเนี่ยนะครับมีข้อดีอยู่นะครับหลายๆครั้งนะที่ท่านเดินไปตลอดทั้งปี68เพราะฉะนั้นพฤษภเองยังจะได้รับอิทธิพลดีในลักษณะเหล่านี้ ที่ดาวแบบนี้เช่นเดียวกัน บางคนอยากจะ เริ่มต้นนะครับบางคนอยากจะทำธุรกิจ รวมถึงว่า รีไฟแนนซ์บ้านขอสินเชื่อสหกรณ์ขอสินเชื่อธนาคารต่างๆเนี่ยนะ ก็สามารถยังเป็นช่วงจังหวะดีไงนะแล้วพูดถึงในแง่ดีไงบางคนขอสินเชื่อบอกมันไม่ดีอันนี้เข้าใจนะแต่บางคนเนี่ยเขาขอไปแล้วไปทำธุรกิจเพื่อให้เติบโตเพื่อให้งอกเงยได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นช่วงจังหวะดีที่จะได้รับการอนุมัตินะครับยังเหลือช่วงจังหวะดีๆอยู่นะอีกประมาณ4เดือนนะครับของต้นปี 2568 แล้วหลังจากนั้นล่ะนะครับช่วงพฤษภาคมเป็นต้นไปเนี่ยนะครับ พฤษภาคมเนี่ยจะมีดาวย้ายนะหลายๆดวงเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งดาวพระพฤหัสดาวพระราหูนะ ดาวพระเสาร์นี่ ย้ายกันอีลุงตุงนางนิดหนึ่งนะครับรวมถึงว่ามฤตยูเนี่ยเขาเรียกว่าขยับในลูกนวางจักร เราพูดถึงมฤตยูก่อนนะพอมฤตยูขยับในลูกนวางจักรเนี่ยนะครับ ชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยนะ ก็มีเกณฑ์และนะถ้าทำเป็นหน่วยงานราชการก็มีเกณฑ์จะได้ปี68นะมีเกณฑ์จะได้ขยับขยาย ขยับขยายไปไหนล่ะ ไปได้ดิบได้ดีแต่ได้ดิบได้ดีไปเริ่มต้นใหม่เลยนะแต่มันไกลหน่อยนะมันไกลจากบ้านเกิดเมืองนอนหน่อย อยู่ที่บางคนชอบหรือไม่ชอบนะคือบางคนเนี่ยมันต้องห่างไกลครอบครัวความเปลี่ยวเหงามันเกิดขึ้นเพราะมฤตยูโคจรเข้ามาทับลักแล้วถูกไหม ก็มีเกณฑ์ในเรื่องของการไปเริ่มต้นที่ไกลเป็นเริ่มต้นแดนไกลนิดนึงนะอยู่หน่วยงานเดิมก็มีโอกาสแปรเปลี่ยนนะครับจากจังหวัดเดิมแปรเปลี่ยนไปจังหวัดอื่นที่ไกลขึ้นนะครับแต่ถามว่าการไกลในลักษณะแบบนี้เนี่ยนะ มันมีข้อดีไหมล่ะนะมันก็มีข้อดีอยู่นะเพราะดาวอื่นๆเข้ามาเป็นองค์ประกอบอะนะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ ดาวพระราหูนะ รวมถึงดาวพระเสาร์นั่นเองนะครับ งานนะเรียกว่ากิจการการงานจะก้าวหน้านะยิ่งใหญ่ขึ้นโตขึ้นในปี 2568 นะถ้าเป็นหน่วยงานราชการใหญ่ๆนะก็จะได้รับตำแหน่งที่ใหญ่ขึ้นดีขึ้นนะแต่เป็นทำงานไกลบ้านไกลเมืองนิดนึงนะครับไปเริ่มต้นที่อื่นนะเรียกว่าแทบจะ พลิกแปรเปลี่ยนเป็นการเริ่มต้นใหม่อะไรของดวงชะตาชีวิตเลยนะเราอาจจะงงๆนะในส่วนจังหวะหนึ่งนะครับแต่เดี๋ยวก็จะปรับจูนได้นะปรับตัวได้แรกๆก็จะมีความตกใจนิดนึงแหละนะเพราะว่าดาวเป็นดาวบาปเคราะห์ทั้งหลายแหละนะครับท่านเข้ามาล้อมตัวในเรือนชะตาทั้งสิ้นปกติดาวพฤษภเองเนี่ยเป็นดาวสุภเคราะห์ใช่ไหมแต่ถ้าเจอดาวบาปเคราะห์ต่างๆเนี่ยเข้ามานะเขาเรียกว่าเราอาจจะไม่ชอบในช่วงแรกนะถูกไหมเพราะบาปเคราะห์มาเจอสุภเคราะห์มันจะชอบได้ไงอ่ะมันคนละสายพันธุ์กันนะแต่อย่างไรก็ดีพฤษภเป็นดาวพระศุกร์อ่ะ พระศุกร์เองเนี่ยนะ มีข้อดีอย่างหนึ่งนะจะเข้ากับบาปเคราะห์ก็ได้นะจะเข้ากับสุภเคราะห์ก็ได้นะครับดังนั้นเนี่ยนะพระศุกร์พอเจอดาวบาปเคราะห์เข้ามานะตกใจแป๊บเดียวนะครับแล้วพอเราไปจูนได้ไปปรับตัวได้แล้วเนี่ยนะครับก็จะมีแต่เรื่องดีๆนั้นโคจรเข้ามาเพราะอย่างที่บอกเนะทั้งด้านของดาวพระเสาร์กับด้านของดาวพระราหูจะมาร่วมเรือนกันนะในเดือนพฤษภาคมเพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะเดือนพฤษภาคมเนี่ยนะครับราหูเดิมก็เป็นเจ้าเรือนในเรื่องของหน้าที่การงานถูกไหมการงานแบบไหนการงานแบบราหูอ่ะนะคือการงานแบบ แอบบางคนก็บอกเทาๆหน่อยก็ได้นะฮะอย่างสมมติหน่วยงานทำงานอย่างเงี้ยนะบางคนอยากจะเป็นแบบ เปิดร้านกาแฟถูกไหมเปิดเซเว่นอีเลฟเว่นอย่างเงี้ยนะครับ มีธุรกิจใหญ่ๆนะเพิ่มเติมเข้ามาเพราะมันต้องหลายๆอย่างใช่ไหมราหูมันหลายๆอย่างนะราหูได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีด้วยนะครับเดินดีในตำแหน่งแบบนี้ตลอดทั้งปี68ให้ผลดีในเรื่องของการงานนะวุ่นวายมากไหมล่ะวุ่นวายมากและเจริญมากด้วยไหมล่ะมันเจริญมากนะเพราะฉะนั้นมันมีข้อดีแบบนี้นะมีตำแหน่งใหญ่โตขึ้นต้องรับผิดชอบมากขึ้น ดีไหมล่ะแบบนี้ก็ต้องดีถูกไหม มีเกณฑ์ในเรื่องที่บอกว่าเริ่มต้นไปเริ่มต้นที่ไกลเช่นทำงานอยู่นะองค์กรที่มีบริษัทแม่นะอยู่ต่างประเทศเขาก็ส่งเราไปอ่ะนะไปต่างประเทศผสมภาษาแต่เราก็ไปปรับเปลี่ยนพัฒนาตัวเองได้นะช่วงแรกๆมันก็ตกใจอย่างที่บอกนะแต่พอตอนหลังมันก็ปรับเปลี่ยนไปในทางบวกถูกไหมเพราะราหูยืนเป็นเกษตราธิบดีทำแล้วประสบความสำเร็จนะครับได้อย่างดีมากนะการเงินการทองก็ก้าวหน้าเจ้านายอะไรต่างๆก็จะเมตตาอนุเคราะห์ในปี2568จากการเดินดาวของทางด้านของดาวพระราหูที่โคจรมาให้คุณ ในเรือนชะตานะครับ ดาวพระเสาร์เองเนี่ยนะ ก็เป็นดาวที่อยู่ใกล้พระราหูเสมอเลยนะในปี68นะครับเพราะว่าเขาจะร่วมเรือนกันนะ ส่วนหนึ่งแล้วก็ย้ายออกห่างจากกันส่วนหนึ่งแต่ไม่ว่าดาวพระเสาร์หรือดาวพระราหูเนี่ยนะครับจะเยอะจะเดินจะย้ายไปอย่างไรก็ตามแต่จะให้ประโยชน์ที่ดีทั้งสิ้นนะครับในเรื่องของหน้าที่การงานอย่างที่บอกเนะจะได้โปรเจกต์ใหญ่นะครับทำอะไรประสบความสำเร็จทำโปรเจกต์เล็กๆจะ ไม่ดีปี68นะ ทำอะไรทำใหญ่อย่างเงี้ยนะครับมันจะประสบผลสำเร็จได้ด้วยดีนะฮะเดี๋ยวฟังจุดนี้ไว้ก่อนนะเราเอามาเป็นสมการก่อนนะราหูร่วมเสาได้ดิบได้ดีในหน้าที่การงานถูกไหม แต่ตามกันต่อในคลิปที่2ครับ